ไปตามรอยร้านหนึ่งนั่นก็คืออองตองข้าวซอยนั่นเองก็กินได้หรือเปล่าไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เราลืมหั่นหอมนะครับเฮ้ยเฮ้ยหอมอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวให้ใครชิม สวัสดีครับผมบอมโบโชว์จานเด็ดวันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับนั่นคือเราจะตามรอยร้านดังเอามาโชว์จานเด็ดเลยแต่ว่าวันนี้ขี้เกียจออกจริงๆเพราะว่ารถติดนะฮะเราก็จะไปตามรอยร้านหนึ่งนั่นก็คือ อองตองข้าวซอยนั่นเองก็ง่ายๆเลยโทรสั่งเนาะเพราะว่าขี้เกียจแล้วเป็นว่าเดี๋ยวโทรสั่งก่อนละกันมือถืออยู่ไหนเนี่ย ก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ ได้มิชลินไกด์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวรอข้าวซอยมาแล้วเราจะไปชิมกันแล้วเราก็จะแกะสูตรว่าบอมเนี่ยจะทำข้าวซอยได้คล้ายกับร้านดังหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็เตรียมของคร่าวๆมาแล้วคือเนื่องจากว่ายังไม่ได้ชิมก็อาจจะมีของที่แบบว่าอาจจะไม่ครบก็ได้แต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันวันนี้ก็จะมีพริกแกงแดงผงกะหรี่อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงเนาะหอมแขกไก่บะหมี่แล้วก็หัวกะทิหางกะทิครับแต่ว่ายังขาดอยู่นิดนึงเดี๋ยวแอบไปเอาหลังข้างหลังก่อนเพราะว่าขาดน้ำตาลเกลือเล็กน้อย
เคยทำมาก่อนไหมบอมข้าวซอยเนี่ย
ข้าวซอยนี่ไม่เคยทำเลยพูดตรงๆ เอาแล้ววันนี้จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วชำระเงินก่อนชำระเงินก่อนหมดเท่าไหร่ครับพี่
249ครับ
โอ้โหพอดีเลยนะ <laughs> ไม่มีให้พิเศษอะไรหน่อยโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้มาแล้วนะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นร้านดังจากเชียงใหม่เลยนะครับแต่ว่าก็มีเปิดสาขาที่กรุงเทพด้วย คือให้มาแบบพร้อมกินเลยเนี่ยเส้นบะหมี่แบนเหมือนกันโอเคเหมือนละหนึ่งอย่าง
รายการเรามันจะสดเกินไปแล้วนะ
สดไปนิดนึงนะผมว่าบางที
คือแบบแกะถุงกันตรงนี้เลย
อ๋อเออว่าขายอยู่เนี่ยมีทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้ คือนี่ผมต้องแกะสดๆตรงนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วก็ชิมสดๆนี้เลยเหรอสดมากคุณผู้ชม เขามีผักชีมาด้วยเลย จะทำเหมือนไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่อยากกินอองตองข้าวซอยนะครับผมก็ร้านก็ตั้งอยู่ที่อารีนะครับสามารถสั่งได้เลยคือเขาแพ็คมาให้แบบพร้อมหมดเลยอ่ะอย่างดีด้วย ต้องสารภาพเลยว่าไม่เคยกินร้านนี้เลยข้าวซอยเนี่ยผมชอบกินนะคือผมชอบกินอะไรที่มันเป็นแบบกะทิกะทิอยู่แล้วอ่ะพวกแกงกะทิทั้งหลายแหล่โหชอบมากแต่มันก็อ้วนมากเช่นกันอ้วนมากเช่นกันเนาะ นี่เขาใส่มาแบบพอดีแบบพอดีเลยเนี่ยมะนาวบีบนิดนึง หมี่กรอบของเขาทำเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นก้อนเลยก็เหมือนกับว่าทำมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยปนๆหน่อยก็กินง่าย โอเค นี่หน้าตาดีมากอันนี้ของผมทำแล้วนะ
โอเคครับหนึ่งสองครับ
เอาเลยครับผมเต็มที่ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องก๊อปสูตรนิดนึงเดี๋ยวชิมตัวน้ำก่อน หอมมากคือน้ำซุปในตัวน้ำข้าวซอยเนี่ยมันมีความหอมแล้วก็กลมกล่อมเค็มปลายๆนิดนึงทำไม่เหมือนไม่ว่ากันเนาะทำไม่เหมือนไม่ว่ากันเนาะ
ไม่หลังเอาตัวเยอะนะ
ครับหลังๆเริ่มไม่ค่อยแน่ใจ ชิมหลายครั้งเหลือเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลงมือทำเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรวิ่งเข้าไปเอาเลย สดๆขอโทษทีค่ะลืมโทรศัพท์อะไรอย่างงี้
เอาอะไรครับอยากได้อะไรโทรศัพท์ใครอ่ะ
นี่ไงทีมงาน
อันนี้ถ่ายรายการอยู่หรือว่า ก้อนเดียวพอมั้งเราจะแบ่งไว้2ส่วนก็คือเดี๋ยวส่วนหนึ่งจะนำไปทอดเป็นเส้นบะหมี่กรอบ คือผมติดใจอันนี้มากเลยเนี่ยสั้นกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปล้างน้ำออกหน่อยนึง ลงไปลวกเลย เนี่ยสุกแล้วเดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นเพราะเดี๋ยวเส้นมันจะติดกันน็อกน้ำเย็นไว้ตรงนี้นะ เทไปเลย เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวพริกแกงก่อน เราใส่ส่วนของหัวกะทินะครับอันนี้คือปริมาณที่กะเองล้วนๆนะ แล้วก็ตัวพริกแกง พริกแกงแดงครับเท่านี้ โดยประมาณ แล้วก็ผงกะหรี่ผงกะหรี่หน้าตาเป็นนี้นี่ผงกะหรี่ เคี่ยวมันให้มันงวดงวดก่อน ใช้ไฟกลางนะครับ เนี่ยตัวพริกแกงมันเริ่มหอมแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ตอนนี้ผมบอกว่ากลิ่นมันหอมมากตลบอบอวนมากจริงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้ชิมในตัวพริกแกงว่ามันเผ็ดแค่ไหนด้วยเดี๋ยวเราลองทำแบบว่าไม่ต้องปรุงในส่วนของพริกแกงเพิ่มไปก่อนแล้วกันปิดไฟ ถ้าใครที่แบบอยู่คอนโดหรือที่บ้านมีแค่ เตาไฟฟ้าอย่างเดียวก็สามารถทำได้แล้วแต่ต้องค่อยๆแต่มันจะช้านิดนึง ค่อยๆทำทีละอย่าง นี่ได้แล้วจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปเรามาต้มไก่กัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนของหางกะทิครับ กะทิน้ำสองนั่นเอง มันจะออกมาแบบไม่ใสหน่อย <laughs> หัวเราะอะไรวะ <laughs> คือเวลาแบบ <laughs> คั้นกะทิเนี่ยมันก็มีแบบน้ำแรกจะได้ข้นๆมาเป็นหัวกะทิตัวหางกะทิเนี่ยเป็นน้ำสองแค่นี้เอง โอ้ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักนิดนึงหมายถึงว่าเริ่มร้อนสักนิดนึงก่อนในระหว่างนี้เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้หั่นหอมเลยเราลืมหั่นหอมนะครับเฮ้ยเฮ้ยหอมอะไรเนี่ย โอ้โห ไหนขอดูหน่อยซิมันสีแดงอะโอ้ยหอมใหญ่หอมใหญ่แบบเล็กๆไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะแอบเอาหอมแดงจาก มาหน่อยนึงแล้วกันแบ่งๆกันบ้างอาจจะไม่ต้องใช้เยอะโอเคเริ่มร้อนละเริ่มร้อนละต่อไปเราใส่ไก่ลงไปเลยวันนี้มีทั้งหมด3น่องนะครับใช้เป็นส่วนน่องไก่ ก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือกะล้วนๆนะอันนี้คือการกะล้วนๆ อีกหนึ่งแล้วก็น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บปะเนี่ย ได้ ก็ในขั้นตอนนี้ก็ต้องรอครับรอให้ไก่นั้นเริ่มเปื่อยก่อนก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ชอบกินแบบไก่แบบเละๆก็รอให้ไก่สุกก็พอก็เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกสักครู่หนึ่งรอให้ไก่มันเริ่มสุกก่อนละกันเดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปครับมา ก็ใกล้แล้วใกล้แล้วไหนดูซิ โอเคแล้ว ต่อไปนะครับผมก็ใส่พริกแกงที่เราผัดไปเมื่อกี้นี่ใส่ลงไปเลย มันจะเยอะไม่เยอะหรอก เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปก็เดี๋ยวต้มอีกสักพักนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยพอเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเราจะใส่หัวกะทิเพิ่มเล็กน้อยแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ไปพักเอาไว้ แล้วก็จะมาทอดเส้นบะหมี่แบนของเรา ให้เหมือนเขาให้เหมือนเขา มาเลยขั้นต่อไปนะครับผมเราก็จะใส่หัวกะทิสุดท้ายแล้วก็ปิดไฟนี่คือหัวกะทิข้นๆเลยข้นๆเลยหัวกะทิหัวร้อนอีกแล้ว นะอันนี้น้ำแรกอันนี้น้ำแรก หนึ่งกระบวย
ไปคัน
เราจะไม่รอให้ต้องแตกมันนะเราปิดไฟเลยยกขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาทอดเส้นบะหมี่กันนะครับตั้งน้ำมัน เราจะทอดเส้นบะหมี่แบบกรอบๆเลย โอเคแล้วเสร็จสิ้นทุกกระบวนการแล้วนะฮะก็หลังครัวจะเละๆนิดนึงเรามาจัดหน้าตาของมันดีกว่านี่ บะหมี่ที่เราน็อกน้ำเย็นเราเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ นี่ไก่ของเรา หน้าตาดีไหม โถ่เอ้ย ยอมไหมยอมไหม ตกแต่งหน้านิดหน่อย
หอมแดงไงดีเราขโมยเข้ามาสักหน่อยไหม
ขอนิดนึงแล้วกันนะไม่มีหอมแดงอ่ะ ไม่ว่ากันนะครับ ทำไมไปดูเป็นคนแบบนี้เนี่ยใส่สักหน่อยนึง เรียบร้อยครับผมข้าวซอยไก่อองบอมอองบอมได้ไหมมีความใกล้เคียงอยู่ไหมมีความแตกต่างกันที่สีนิดหน่อยไม่มากมายแต่ว่าก็ต้องมาชิมแหละต้องขอตัวแทนในการชิมหน่อยแล้วว่าข้าวซอยของผมเนี่ยกับข้าวซอยของอองตองเนี่ยอันไหนจะใกล้เคียงกว่ากันของเขาจะเหมือนของผมหรือของผมจะเหมือนของเขามาคือเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมนะแต่ว่าอร่อยอยู่แล้วล่ะระดับนี้ <laughs> ห้องน้าหมาคนเดิม ชิมเลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะเอา
เอาเขาก่อนดีกว่า
ของต้นฉบับก่อนถ้ากินของบอมก่อนเนี่ยเดี๋ยวของเขาจะมันเหมือนของบอมแทน
นี่คนเหนือด้วยนี่คนเนี้ย
คนเหนือข้าเจ้า ขอชิมน้ำก่อนนะครับ
<laughs> กินเยอะๆไปเลย เป็นยังไงบ้างครับผม
เออผมเป็นคนกินไม่เป็นนะ
จริงเหรอ
จริงผมไม่เคยกินเลยผมเป็นคนเหนือแท้ๆเลยไม่เคยกิน
แต่ไม่จริงไม่ห้าเหนือแท้ๆแต่ไม่เคยกินข้าวซอย
หลอกหลอก อืม
เฮ้ยเดี๋ยวให้แค่ชิม
<laughs>
เอาเลย
ลองไก่ด้วย
เอาเลยลองไก่อีกต่างหากอันนี้ของร้านอองตองใช่
นี่ของร้านอ๋อ
เนี่ยโหเล่นกล้องเล่นกล้อง
อืม
เป็นไงบ้าง
ไก่เขานิ่มมากเลย
นิ่มมากเลยใช่ไหม ก็โอเคแหละก็ถือว่ารสชาติมันเขาดีอยู่แล้วล่ะงั้นเขาไม่ได้มิชลินไกด์หรอกแต่ว่ามาดูของอองบอมก่อนอองบอมที่เพิ่งทำครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็เรียกว่าทำสดๆเลยโอ้โห
ไอ้ไก่แดงๆนี่เขาเป็นแบบสูตรของเขาหรือว่า
<laughs> เดี๋ยวมันไม่แดงมันสุกแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
โทษโทษโทษครับ
แล้วไม่ชิมน้ำของเขาของเราก่อนบ้างเหรอไม่กินไก่กันเลยเหรอ
อ๋อโอเคได้ได้ได้ผมข้ามผมนะ
โอ้
ไปกันเลย
รู้เรื่อง
โอ้ดีครับดีดีกะทิเข้มข้นดีครับวันนี้อร่อยเลยอร่อยอร่อยอร่อย
เอาเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งอร่อยอร่อยอร่อยอยู่แล้วแต่เหมือนไหม
คอมเมนต์เหมือนกลัวไม่ได้กินอ่ะ
คล้ายๆครับแต่นี่เขาจะเข้มข้นกว่า
อ๋อเข้มข้นกว่า
ใช่อันนี้ดีเลยครับ
เออ
ดูดีครับอร่อยมากเลย
อืม
แต่นี่จะเข้มข้นกว่า
เออ
แต่ถ้าผมอยากกินอันเนี้ย
เออ
ไปซื้อได้ที่ไหนเอ่ย
ฮะ
ยังไม่มี
ฮะ
ไม่อยากกินในของร้านเลย
เดี๋ยวทำให้กินดีกว่า
เอาโอเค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 
ทำให้กินดีกว่านี่ไงอยู่ต้องสองน่องเนี่ยถามความเหมือนก่อนความเหมือนเนี่ยใกล้เคียงแค่ไหนเต็ม10
มันไม่ใกล้เคียงอะพี่มันไม่ใกล้เคียงอะพี่แต่มันแบบรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยมันอร่อยเหมือนกันแต่แบบอันเนี้ยมันจะเข้มข้น
อ๋อเข้มข้นกว่า
เหมือน อันนี้เข้มข้น100อันนี้เข้มข้นทั้ง70มันจะมีความกะทิบางๆอยู่
เออ อ๋อ เออเออเออแล้ว
อร่อยครับ
ความอร่อยความอร่อย
อร่อยเหมือนกันเลยครับแต่ไก่นี่เขาเหมือนเพิ่งทำเสร็จมันจะนุ่มกว่า
เออ อืมอันนั้นแล้วนั่นคืออะไรแข็งกว่า
อันนั้นก็จะเพิ่งแบบมันตากไว้นานไงมันอาจจะแบบ
อ๋อ อ๋อ
เต็ม10ให้7
ความเหมือน
ความเหมือนและรสชาติถ้ารสชาติเต็ม10ให้8เลยครับ
อ๋อ
เหมือนมากเหมือนมากอร่อย
เหมือนเราเอาใจอ่ะ
เออ เออ
แม่แต่พี่
<laughs> โอเคโอเค
ครับผมครับ
โอเคโอเคครับผมเรียกว่าเป็นการทำครั้งแรกครับครั้งแรกแล้วก็ออกมาได้เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วก็โอเคอร่อยอร่อยใช้ได้แต่ว่าถ้าจะให้เหมือนเป๊ะเลยเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับว่าเพิ่มไอตัวพริกแกงกับไอตัวกะทิเข้าไปอีกนิดนึงก็ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองไปทำตามนะครับผมไม่มีสูตรไม่มีกะคำนวณอะไรไว้เลยก็ลองไปทำเองคร่าวๆว่ากรรมวิธีประมาณนี้นะใส่อะไรก่อนทำอะไรก่อนใส่อะไรทีหลังรอประมาณกี่นาที 15-20 นาทีก็ได้คือลองกลับเอาไปทำเองเล่นๆก็ได้ครับครั้งแรกมันอาจจะล้มเหลวไม่ดีแต่ว่าครั้งต่อไปมันก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันผิดพลาดตรงไหนแล้วก็จะทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของบอมนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมใครที่อยากจะติดตามบอมตอนต่อไปต่อไปต่อไปก็ฝากกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้บอมโบโชว์จานเด็ดขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ